สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาพูดนะครับว่าทำไมปี 2021 นะครับถึงเหมาะแก่การเริ่มต้นในการทำ YouTube เป็นอย่างมากเลย อย่างแรกต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่าตอนนี้ YouTube ก็คือแพลตฟอร์มนะครับอันดับ 2 ของโลกนะครับในการค้นหาข้อมูลนะครับ เพราะว่าแน่นอนครับกับอันหนึ่งก็คืออากูเนาะเวลาเราค้นหาอะไรครับเราก็จะพิมพ์อากูนะครับแต่ข้อมูลบางอย่างนะครับอากูตอบเราไม่ได้อย่างเช่นว่าอะไรครับลำโพงเนี่ยเสียงมันเป็นแบบไหนนะครับ เสียงไมค์เนี่ยจะเป็นยังไงหรือเสียงเอฟเฟกต์เป็นแบบไหนเห็นไหมครับว่าใน Google เนี่ยมันหาได้แค่ว่าข้อมูลเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ยกราฟที่ความถี่ได้อย่างงี้ อันนี้ปรับฟังก์ชันได้เสียงงี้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 อ้าว มันจะรู้ไหมครับมันไม่สามารถรู้ได้ตัวอักษรดังนั้นเนี่ย YouTube นะครับมันจึงเป็นข้อมูลนะครับที่เป็นวิดีโอซึ่งทำให้เราเข้าใจข้อมูลพวกนี้ครับหรือไมค์อย่างเงี้ยเห็นไหมครับนี่นะครับบางทีเนี่ยมันก็ไม่สามารถครับถ้าเกิดใน Google มันก็ได้แค่รูปใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดใน YouTube มันก็ได้ทั้งรูปแล้วก็เสียงด้วยนะครับและมุมมองด้วยโอเคครับอันนี้ก็คือสาเหตุนะครับที่ทำไม Google มัน ถึงเป็นอันดับ1นะครับแล้วก็ YouTube เป็นอันดับ2นะครับคราวนี้แล้วก็จะมีคนมาถามพี่อั้นแต่มันมีคนเริ่มทำไปเยอะแล้วอ่ะมีคนเริ่มทำไปเยอะแล้วผมเริ่มต้นทำเนี่ยในปีหน้าจะดีไหมหรือว่าคุณเริ่มทำตอนนี้ผมจะดีไหมเพราะพี่อั้นบอกเลยครับดีมากนะจ๊ะกับการที่ใครจะมาเริ่มทำ YouTube ในปีหน้าครับเหมาะสมอย่างยิ่งครับเพราะอะไรครับเพราะอย่างแรกก็คือข้อที่1นะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยมี YouTube เลยคุณได้ออกมาจาก comfort zone ของตัวเองครับก็คือคุณได้ลองทำสิ่งอะไรใหม่ๆนะครับก็เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดเราอยู่กับอะไรเดิมๆนะครับรูปแบบก็จำเจนะครับไม่ได้พัฒนาแต่ว่าถ้าเกิดเราเฮ้ยออกจาก comfort zone นะครับคุณไม่เคยอยู่ใน YouTube เลยอ่ะคุณได้แต่ดูเมื่อวันหนึ่งคุณมาเป็นผู้ทำนะครับผู้ผลิตนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาครับคุณจะมีความคิดมากขึ้นเอ๊ะเราจะทำอะไรนะครับเห็นไหมครับมันได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับไปในทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่สองนะครับซึ่งมันถือว่าเพี้ยนถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็คือกฎใหม่ของ YouTube นะครับปีกลางปีหน้านะครับที่เริ่มมาใช้เพราะว่าต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าตอนนี้คนที่มีรายได้จาก YouTube นะคือเป็นแบบพวกพี่อั้นนะครับที่ผ่านเกณฑ์แล้วแล้วก็มีโฆษณาเข้ามากลางปีหน้านะจ๊ะ YouTube เปลี่ยนกฎนะครับนั่นก็คือว่าคนที่ไม่ต้องมีชั่วโมงดูครบ 4,000 นะครับหรือผู้ติดตามถึง 1,000 คนนะครับ YouTube นะครับจะอนุญาตให้โฆษณาเข้ามาได้นะครับแต่เขายังไม่ให้เงินคุณนะครับคุณก็จะมีเงินตัวนี้อยู่ในระบบเมื่อคุณผ่านเกณฑ์ปุ๊บ YouTube ถึงโอนเงินให้คุณเห็นไหมครับว่าคุณก็จะเห็นไงว่าเฮ้ยระหว่างฉันทำเนี่ยเฮ้ยเงินมันเข้ามาจริงๆนะโดยส่วนตัวพี่นะครับทำ YouTube เกือบ2 ปีมั้ง2 ปีเลยนะจ๊ะ ถึงจะผ่านนะครับถึงจะผ่านผู้ติดตาม1,000 คนนะครับเห็นไหมครับระหว่างที่พี่ทำเหมือนกันนะพี่ก็เอ๊ะมันได้จริงหรือเปล่าได้จริงหรือเปล่าโอเคครับเห็นไหมครับแต่ว่าพอทำแล้วเนี่ยมันได้จริงเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดคุณเข้ามาเนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับเฮ้ยคุณยังไม่ต้องผ่านคุณก็เห็นเงินเข้ามาแล้วอ่ะดังนั้นเนี่ยมันจะมีกำลังใจนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดทำอีกนิดน่ะมันจะได้เงินก็ทำต่อไปทำต่อไปนะครับเพราะว่าพี่เห็นหลายคนนะครับที่เฮ้ย ก็ คนรู้จักด้วยแหละนะครับแล้วก็เป็นคนที่มันเป็นเขาเรียกว่าแฟนเพจอะไรของพี่อันด้วยเฮ้ยก็มาทำหรือว่าก็แบบทำไว้แป๊บหนึ่งพี่อันไม่มีคนดูออกไปดีกว่าไม่รู้จะได้เงินจริงหรือเปล่าแต่คราวนี้กลางใหม่กลางปีหน้า คุณเห็นเงินมาแล้วเงินเข้ามาแน่ๆแต่อยู่ในระบบอ่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเฮ้ยคุณจะพยายามจะสอยมันเอามาได้หรือเปล่านะครับก็เนี่ยครับก็คือกฎใหม่นะครับ YouTube ก็เอื้อประโยชน์ให้คุณนะครับว่าสำหรับคนมือใหม่ว่าเฮ้ยมันได้เงินจริงๆนะจาก YouTube ดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งยอมแพ้สิแล้วคุณก็จะสามารถได้เงินนะครับแล้วกับข้อที่3ครับคือว่า คนทำเยอะไงข้อดีของ YouTube ตอนนี้คือคนทำเยอะนะหลายคนนะครับบอกพี่อันว่าพี่อันคนทำเยอะแล้วเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรผิดแล้วครับ การที่คนทำเยอะ มันคือข้อดีเพราะอะไรครับการที่คนทำเยอะคือว่าคุณได้เห็นตัวอย่างไง ตัวอย่างว่าคนนี้ทำดูยอดวิวเยอะตัวอย่างคนนี้ทำดูแล้วยอดวิวน้อยหรือว่าวิธีการบางวิธีการเฮ้ย เราไม่รู้นะว่าการทำอย่างเงี้ยมันก็มีผู้ติดตามนะครับอย่างเช่นว่าเอาง่ายๆเลยครับมันจะมีเพียงก็ติดตามนะความรู้ทางด้าน สุขภาพนะครับมันจะมีนะครับหลายคนนะครับที่เป็นเภสัชหรือเป็นหมอนะครับจบมานะครับรู้ไหมครับเขาทำไงครับเขาทำแบบพี่อันเนี่ยปุ๊บอย่างนี้นะครับแล้วก็นั่งกับโต๊ะตัวหนึ่งแล้วก็พูดบรรยายไปความรู้เป็นวิชาการไป ขอโทษครับคนติดตาม 50,000 70,000 100,000 200,000ก็มีนะนั่งเฉยๆเนี่ยแล้วก็พูดไปไม่มีอะไรเลยมีอยู่กับโต๊ะนี้อย่างเดียวแล้วก็พูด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 ไป ยอดคนดูไม่ต่ำกว่า 5,000 นะบางคลิปเนี่ย 200,000 กว่าเพราะพี่อันก็ดูอยู่พี่อันก็เห็นเฮ้ยแบบไม่ต้องใช้อะไรเลิศเลอ perfect ไม่ต้องไปเที่ยวไปตลอนไม่ต้องลงทุนซื้อของไม่ต้องอะไรครับขายความรู้ล้วนๆเห็นไหมครับว่าเฮ้ยการทำบางอย่างให้เราเห็นแล้วปุ๊บโอ้ยเฮ้ยการทำอย่างนี้ก็มีคนดูนี่เห็นไหมครับเราก็ไม่ต้องยึดหลักจำเจมากนะครับเพราะว่าบางทีนะครับถ้าเกิดมันมีแต่ผู้เล่นเดิมๆเนี่ยเฮ้ยวิธีการ YouTube ก็เดิมๆก็จำเจนะครับคราวนี้เมื่อมีผู้เล่นหลายคนเนี่ยแล้วคุณเริ่มเข้ามาใหม่คุณก็สามารถดูได้เลยเฮ้ยผมอยากจะทำเรื่องนี้ผมดูตัวอย่างอย่างคนคนนี้ที่ยอดวิวเยอะเห็นไหมครับมันทำให้เรามีตัวอย่างแล้ว เข้าใจครับว่าเฮ้ยวิธีการนี้คือวิธีการที่คนอยากดูเยอะเห็นไหมครับเนี่ยคือข้อดีของคนทำเยอะใครบอกว่าคนเข้ามาทำ YouTube เยอะๆเป็นข้อเสียพี่เราก็ไม่ใช่นะคุณดูด้านเดียวมากเกินไปนะคุณต้องมองมุมจริงที่ว่าเรามีตัวอย่างไงไม่งั้นถ้าเกิดเราไม่มีตัวอย่างเราก็จะไปได้ไงครับเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับเราก็ไปสุ่มเสี่ยงแต่ว่าคราวนี้มันมีคนทำให้เราอยู่แล้วอะ เราก็เลียนแบบนะครับในทางเศรษฐศาสตร์เขาเรียกนะครับว่า benchmarking นะครับก็คือการ copy and paste แล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นนะครับและคราวนี้นะครับข้อที่4นะครับก็คือว่ามันทำให้เรารู้ว่า YouTube เนี่ยเหมาะกับคุณหรือเปล่าเมื่อคุณลองมาทำพี่อันไม่สามารถการันตีได้ว่าคุณจะสำเร็จจาก YouTube ใครที่บอกว่าเข้ามา YouTube แล้ว คุณต้องเข้ามา YouTube แล้วคุณจะสำเร็จเขาบอกว่าเพ้อฝันไอ้นั่นมันโกหกไอ้นั่นมันตอแหลคุณอย่าไปเชื่อนะครับเพราะอะไรครับพี่อันอยู่ในวงการนี้แล้วพี่อันเห็นคนทำ YouTube ไม่รุ่งไปทำ Facebook รุ่งเว้ย คลิปเดียวกันที่ลงใน YouTube อ่ะ YouTube ของเขามียอดวิวประมาณ 20,000 แต่ว่าลงใน Facebook 100,000 วิดีโอชุดเดียวกันนะ ดังนั้นมันตอบไม่ได้ครับว่าคุณจะ ในการนำเสนอข้อมูลของคุณเนี่ยมันจะเหมาะกับอะไรนะครับหรือ คุณอาจจะไม่เหมาะกับ YouTube ก็ได้คุณอาจจะไม่เหมาะกับ TikTok ก็ได้เพราะเบี้ยนเห็นนะครับว่าคนที่ท่านติดตามนะ TikTok โอ้โหยอดวิวเป็นแสนสองแสนนะครับ ความยาว30วิความยาว1นาทีความยาว15วิปุ๊บปุ๊บปุ๊บเล่นๆเงี้ยโอ้คนติดตามเขาเป็นแสน มาอยู่ใน YouTube ครับคนอยู่ใน YouTube ไม่ดู คลิปแบบสั้นๆไง30วิ1นาทีไม่ดู แต่เขาลงไหมเขาลงยอดวิวเขาไม่มีตัวไหนถึง 50,000 อ่ะสูงสุด 30,000 มั้งที่เบี้ยนเห็นไหมครับบางทีคุณมาทำแล้วคุณอาจจะเฮ้ยไม่สำเร็จความสำเร็จกับ YouTube เพราะมันอาจจะไม่ใช่จริตของคุณคุณอาจจะเป็นสำเร็จกับที่ TikTok ก็ได้แบบพี่อันตอนนี้พี่ก็พยายามเล่น TikTok นะแต่พี่ก็ไม่สำเร็จเหมือนกันนะครับก็ต้องพูดกันตรงๆนะเพราะไม่เข้าใจนะเพราะ pattern มันจะเร็วไงมันจะ30วิมันจะ1นาทีหรือว่าบางที15วิพี่ก็ไม่เข้าใจดังนั้นเนี่ยมันอาจเป็นการบ่งบอกคุณครับว่าเฮ้ย คุณอาจจะเหมาะกับวิดีโอแต่ก็อาจจะเหมาะกับวิดีโอที่แตกต่างกันก็ได้นะครับเพราะว่ามีบางคนเบี้ยนเห็นหลายคนเนี่ยรวมถึงนะครับบางทีคุณอาจจะเหมาะกับบล็อกก็ได้นะหรือบทความก็ได้บางที ทำ ไม่รุ่ง ทำสูตรนะครับสอนทำอาหารไม่รุ่งบางคนนะทำอาหารไม่รุ่งแต่ไปเขียนวิธีการทำอาหารในบล็อกอ่ะ คนติดตามเยอะมากเห็นไหมครับข้อมูลชุดเดียวกันน่ะบางทีแค่เปลี่ยนวิธีการนำเสนอผู้ติดตามก็แตกต่างกันหรือบางทีนะครับคุณอาจจะเหมาะกับการทำเป็นพวก Facebook หรือ IG แบบลงแต่ภาพก็ได้ เพราะก็จะมีคนที่พี่อันติดตามครับเขาทำ Facebook อ่ะคนติดตามประมาณ 150,000นะครับแล้วมาทำ YouTube คนติดตาม 2,000 เพราะอะไรครับวิธีการนำเสนอต่างกันไงกับวิธีการนำเสนอด้วยภาพกับวิดีโอมันต่างกัน เห็นไหมครับว่ามันจะต่างกัน เฮ้ยคุณนำเสนอภาพมาเฮ้ยภาพคุณสวยปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะคนกดไลค์เป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ แต่พอมา YouTube คุณต้องเล่นเคลื่อนไหว อาจจะไม่ใช่ชิวที่คุณถนัดก็ได้ ดังนั้นจะทำให้คุณรู้ครับว่าคุณถนัดอะไรและไม่ถนัดอะไรดังนั้นนะครับอันนี้ก็คือนะครับเหตุผลนะครับที่พี่อันบอกว่าปีหน้านะครับกับปี 2010 นะครับมันการเหมาะกับการเริ่มต้นนะครับอย่างน้อยที่สุดนะครับถึงแม้คุณจะทำ YouTube ไม่สำเร็จการทำอะไรบางอย่างมันก็ดีกว่าการไม่เริ่มทำอะไรเลยถ้าสิ่งที่คุณทำเนี่ยไม่เดือดร้อนกับใครครับโอเคครับก็ขอจบความรู้ดีๆของคลิปนี้ไปนะครับก็หวังว่าปีหน้านะครับทุกคนก็จะได้ลองเข้ามาครับกับ YouTube นะครับแพลตฟอร์มอันดับ 2 ของโลกนะจ๊ะก็สามารถหาเงินกันได้นะครับแล้วก็สามารถแบ่งปันประสบการณ์ความรู้กันได้นะครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งของการหารายได้และการสร้างตัวตนนะครับเพราะบางคนนะครับพี่ก็เห็นว่าเฮ้ยเขาไม่ได้หวังอยากได้จาก YouTube นะเปิดคลิปเข้าไปเนี่ยเฮ้ยไม่เอาไม่มีโฆษณาเลยแต่ว่าขายตัวตนนะครับขายความเป็นตัวตนแล้วก็ขายว่าเฮ้ยคนก็เชิญไปอบรมไปบรรยายเงี้ยหรือว่าขายความเป็นศิลปินไปก็อย่างนั้นก็ได้ครับโอเคครับเดี๋ยวก็จบความรู้คลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับและก็แน่นอนครับกับความรู้ดีๆนะครับเกี่ยวกับ YouTube นะครับก็จะมีอยู่ในช่อง playlist ของพี่นะครับที่เขียนว่าความรู้จาก YouTube นะครับก็สามารถไปชมย้อนหลังได้นะครับพี่ก็ลงไปหลายคลิปแล้วโอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนและถ้าเกิดใครชอบสาระความรู้ของคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนด้วยนะ